สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับทริปนี้นะคะ เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ค่ะ เป็นร้านหนึ่งนะคะ ที่วิวภูเขานี่เห็นได้ชัดเลยค่ะ เป็นวิวภูทับเบิกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารของเขาดูว่าอร่อยไหมนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวตามมานะคะ เจอกันที่ร้านค่ะ นี่ร้านจะอยู่ตรงทางไปหล่มเก่านะคะ บรรยากาศของร้านประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงนั้นเป็นโซนน้ำนะคะ
มีสะพานด้วย
ใช่ เจ้าเดียวกันใช่ไหม
กระต๊อบเล็กๆนั่ง จะกินตรงนั้นก็ได้
<laughs> กินตรง อ๋อ มีสะพานถ่ายรูปด้วยเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อน
ถ่ายได้เลย เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกัน พาเดินชมค่ะ ตรงนี้สิเฮ็ดหยังกัน
ตัวนี้ก็คือ ถ้ามีเขาไอ้ที่มีงานมีอย่างนะรับจัดเลี้ยงน้ำ
อ๋อ รับจัดเลี้ยงด้วย
จ้ะแล้วก็มีหมู่มีอย่างมาสังสรรค์อย่างกับทางร้านท่านใดให้ที่กับข้าวอย่างก็ได้หรือว่ายกมาเป็นสถานที่
อ๋อ
มีดนตรีมีอย่างรับได้
สวนกว้างด้วยนะ
3 ไร่ลูก
3 ไร่เลย
เมื่อกี้นี่น้องก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะ
อือหือ
แล้วก็ร้านกาแฟนี่ก็ย้ายขึ้นไปเทิง แล้วก็อีมีร้านส้มตำมีร้านไอศครีมราคาถูกหมดอะบอกราคาแพง
อืม
กินเป็นนั่นกันเอง
โอ้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสะพาน
แต่สะพานเขาจะทำสะพานตัดมานี่แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันเป็น step อีกนึงแล้วก็ทำเป็นสะพานเป็นกาแฟเดินเล่นนะลูก
เลิศ
แต่ว่ามันยัง
ฮ้อนวันเนี้ย
อันเนี้ยนี่ก็เย็นบ้านนอกเนาะ
นี่วิวภูเขาเลิศมาก
นี่ก็เขาเรียกเลภูเนี่ยภูทับเบิกกันเวลาฟ้าเปิดแสดงว่าตะเวนนี่
แมนล่าเบิงทุกมือเลยล่าขี่รถผ่าน
เวลาตะเวนที่ตกภูแล้วที่ลงทางตรงงามเนี่ยแล้วก็เห็นมันวันนี้มืดอยู่นะ
ป้าพาชิว
ไอ้วัดป่าเรือไรนะ
อืม
มืดนี่เขาก็น่าจะเฮ็ดเป็นศาลาที่นั่งเล่นอ่ะในนี้คนงานเขาเฮ็ดอยู่กรุงเทพก่อนนั่นน่ะมาบ่ได้อีก
ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
เราอยู่เขาเลยเฮ็ดเป็นสะพานแบบนี้น้อยมานี่
ก็ดี
อีก step หนึ่งเวลาน้ำท่วมมานะมาถึงตรงนี้ก็รอเบิ้งน้ำตรงนี้เฮ็ดนี่เลยตามรอบต้นนี่น่ะไป
อืมปลูกของกิน
ก็คงอีมาประมาณนี้น่ะก็แบบนี้น่ะ
ปลูกของกินไว้ก็ดีเนาะ
เมนมี
พอเสร็จปุ๊บ
มีหน่อไม้
ลูกค้ามาอยากได้สอยเด็ดกลับบ้านเลย สดจากสวน
นี่น่ะบ้านเรามันก็มีแบบนี้เนาะ
อืม ดีจ้ะคนนี่คือเมนูของที่ร้านนะคะ
ตอนนี้ ตรงนี้มีเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวคลุกกะปิกับไข่หมดแล้ว
ข้าวคลุกกะปิ กินก๋วยเตี๋ยว ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นเมนูน้ำ เดี๋ยวเราจะสั่งชาเขียว
ร้านแลภู
ร้านแลภู อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ฝายนาแซง
ฝายนาแซง
หมู่บ้านมาประมาณ 1 กิโล กึ่งกลางของหล่มสักหล่มเก่า
วิวดี บรรยากาศดี ริมทุ่งนา
ทุ่งนาเนี่ย
แล้วก็วิวภูเขา นี่
ภูทับเบิกนะ
ใช่ ภูทับเบิกดูทุกวัน
โอ้ บ่ได้เจอน้าติงนะเมื่อกี้ เจ้าของเขาใจดีจังเหรอ
เหรอ อันนี้เขาจะปลูกผัก ปลูกของกิน
เจ้าของร้านน้าติ่ง หนูบอกกับน้าติ่งเลย อันนั้นมะนาว
มัน
บรรยากาศดีบอกว่า
โอเค
บางคนเขายังบ่รู้ก็ว่าขนาดอยู่ฝายนาแซงเขายังบ่รู้เลย เขาเห็นเมื่อวานนี้
อันนี้เป็นสะพานเดินไป ถ่ายรูป
ไม่ฟังไม่สน
นี่ ถ่ายรูปเล่น ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำแล้วค่ะ ที่เราสั่งนะคะ นี่บรรยากาศดีเวอร์ค่ะ ลมพัดเย็นสบาย แล้วแต่เราจะเลือกที่นั่งกินได้เลยนะคะ ที่นี่เขาจะมีที่ให้นั่งกินอยู่สามจุดเลยนะคะ มีโซนตรงนี้แล้วก็มีโซนตรงด้านนู้น เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวถ่ายรูปภูเขา คือวิวดีมากค่ะ มองเห็นภูทับเบิก แล้วก็เห็นวัดป่าภูทับเบิกด้วยนะคะ แล้วที่นี่เขาก็รับจัดงานเลี้ยงด้วยนะคะ อย่างที่คุณป้าท่านบอกไว้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกัน ชิมก่อนปรุงค่ะทุกคน ชิมก่อน เดี๋ยวมันจะเย็น อร่อย อร่อยค่ะ จริงๆ ไม่ต้องปรุงก็ได้นะ สำหรับเราอะ คนอื่นไม่รู้นะว่าจะอร่อยไหม กินไม่เหมือนกันเนาะ แต่เราว่าอร่อยนะคะ ส้มว่าอร่อย นี้ แบบชาเขียวถือว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้อร่อย น่ากิน เป็นคนที่กินแล้วไม่ค่อยชอบปรุงนะคะ เพราะว่าจะชิมก่อนปรุง เป็นคนกินรสชาติไม่ถึงกับจัดจ้าน นี่เขาจะมีแคบหมูให้ด้วยค่ะ เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรากิน เอาเป็นว่าขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราจะพาเดินชิลอีกทีหนึ่งไปทางด้านนู้นค่ะ แล้วก็ถ่ายรูป วิวดีมาก ถ้าชาวนาเขาปลูกข้าว ปลูกปอเทืองจะสวยมาก ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน หลบฝนก่อน นู่นฝนตกมองไม่เห็นเขาเลย หมอกขึ้น นี่หลังฝนตกหมอกมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย คือดี ห้องน้ำ ตรงโน้นที่เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะมีมุมให้นั่งทานตรงนี้ ก็นี่ วิวดี มันก็จะมีห้อง ตอนนี้ยังเปิดไม่เต็มรูปแบบนะคะ นี่อีกฝั่ง นี่ ค่ะ หลังจากที่ส้มพาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านเปิดใหม่ที่มีชื่อว่าแลภูก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็เป็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบาย แล้วก็มองเห็นวิวทิวเขาด้วยนะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูทับเบิกด้วยนะทุกคน ก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือร้านยังทำไม่เสร็จดีนะคะ เขาก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็เปิดขายก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีทุ่งข้าวแล้วก็ทุ่งปอเทืองนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนมีทุ่งข้าวแล้วทุ่งปอเทือง เดี๋ยวส้มไปอัปเดตให้ดูใหม่ บรรยากาศจะสวยกว่านี้อีกค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ส้มจะเอามาลง แล้วก็เที่ยวไปพร้อมๆ กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ อ๋อ ถ้าใครมีสถานที่แนะนำนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อส้มจะตามรอยไปบ้างนะ ไปแล้วจริงๆ